ตลาดสดพระราม โอ้โห
มาแล้วค่ะ
ไปช้อปปิ้งอะไรกันมาเยอะแยะขนาดนี้คะเจ๊
ไปที่ห้างไนติงเกลมา
ไปห้าง วังบุรพา
ซื้ออะไรกันมาคะเจ๊ข้างในอ่ะ
ห้างนานมาก ซื้อทุกอย่างเลยเพราะว่าจะปีใหม่แล้วคุณผู้ชมขาเราต้องหาอะไรใหม่ๆชุดใหม่เสื้อผ้าใหม่ๆใส่ไว้เอาเลิกเอาชัย
ซื้อปุ๊บเจ๊ก็เอาการ์ดหนูแหม่มมารูดปั๊บสนุกสนุก
ว้าวหนูว่าแนะนำเลยให้เจ๊เอาไปซักก่อนดีกว่า
ทำไมอ่ะ
อ้าวมันอย่าเหอะสิเจ๊เหอะปุ๊บอย่างนี้ไม่ได้ต้องซักก่อนซักด้วยผงซักฟอก Essence Aloe Vera ค่ะซึ่งละลายน้ำง่ายไม่ทิ้งคราบขาวตกค้างบนเนื้อผ้าด้วยนะจ๊ะ
เจ๊หนูแหม่ม
ดีดี
ขอบัตรจะเอามารูดซื้อผงซักฟอกสัก 4-5 พัน
ว้าว
อันนั้นฉันไม่หลวมตัวแล้วข้างหลังก็มี
แม่เสื้อเจ๊จะได้หอมติดทนนานติดนะตั้งแต่ตอนซักถึงตอนใส่ลาย
เห็นไหมคุ้มค่าลงทุนทีเดียวหอมตั้งแต่เริ่มจนถึงตอนใส่เลยเหรอ
ชก
หอมแล้วเนี่ยหิวไหมคะ
หิวสิ
หิว
น่าถ้าหิวแล้วจะพาไปกินอาหารใต้กันต่อที่แฟลตคลองจันทร์ค่ะที่นั่นนี่เรียกว่าเป็นสวรรค์ของอาหารใต้แหล่งรวมของใต้คนใต้ไปรวมตัวกันอยู่ที่นั่นเต็มเลย จริงไปดูค่ะ
ลาดอาหารใต้ที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพก็ต้องนึกถึงย่านแฟลตคลองจันทร์บางกะปินี่แหมเพราะว่าเป็นย่านที่คนใต้มาอาศัยอยู่เยอะแล้วไม่ต้องแปลกใจเลยนะครับเราสามารถหาวัตถุดิบจาก 14 จังหวัดภาคใต้ได้จากที่นี่เท่านั้นล่ะครับ
วัตถุดิบคุณผู้ชมคะอยากทำอาหารใต้แท้ๆมาที่แฟลตคลองจันทร์ได้เลยบอกเลยว่ามีขายทุกอย่างนะคะใบเหลียงมาจากชุมพรเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
เคย
มาจากของระนองเลยนะคะอย่างสตอเนี่ยสตอมีขายทั้งปีไหมที่ร้าน
มีขายทั้งปีเลย
นี่ไงก็ส่งมาจากทางใต้เลยอย่างเงี้ยหรอ
ทุกอย่างมาจากใต้ทุกอย่างเลยค่ะ
เอาครึ่งโลแม่ไปทำอะไรกิน
ขายดีมากแม่ขายหลายอย่าง
จริงหรือเปล่า
ขายอยู่สวนสยามมาลูก
ไม่ใช่แค่เฉพาะแต่ มาซื้อกินอย่างเดียวนะบางคนก็แบบว่าได้วัตถุดิบมาบางทีก็ซื้อไปแล้วคุณแม่ก็เป็นแม่ค้าอีกทีในระแวกอื่นๆก็เอาออกไปขายต่อได้อีก
สนนราคาบวกเพิ่มเป็นค่าขนส่งเพียง5 บาท 10 บาทเท่านั้นครับแต่คุณผู้ชมจะได้ของใต้แท้ๆเลยนะครับแต่ถ้าไม่ชอบทำย่านนี้มีร้านอาหารสำเร็จอยู่หลายร้านนะครับมีอาหารเรียงรายอยู่หลายสิบหม้อแกงผัดมีครบสไตล์โอโอปักใต้บ้านเราเลยล่ะครับ
แม่ใจเจ้าเก่ารสเด็ดน้ำยาน้ำพริกน้ำยาป่าแกงไตปลาแกงเขียวหวานแกงเหลืองอาหารใต้ละลานตามากคุณผู้ชมเต็มไปหมดเลย
นี่มีเป็นเขียวหวานเนื้อ
เขียวหวานเนื้อ
เขียวหวานไก่
เขียวหวานไก่
นี่แต่ปลาเผ็ดมาก
ไตปลาเผ็ดมาก
ก็เป็นกะทิใต้อันนี้คือเด็ดสุดของที่ร้าน
ที่เด็ดสุดเลยนะอันนี้นะเนาะ
ผักให้แกล้มเยอะ
ผักเยอะมากเพราะว่าน้ำยามีให้เลือกหลากหลาย
มีข้าวยำด้วยนะคะ
ข้าวยำ
มีเต้าคั่วของใต้
เต้าคั่ว
แล้วก็มีหมี่ผัดกะทิของ
ต้องจังหวัดอะไรคะต้นตำรับนคร
ของกินเล่นก็เยอะนะครับอย่างเช่นไก่กอและสงขลาเนื้อนุ่มๆนะครับหวานหอมเครื่องแกงข้าวเกรียบปลาของดีเมืองปัตตานีก็มีให้เลือกซื้ออ๋อช่วงนี้ปลายฤดูของจำปาดะแล้วนะครับแนะนำให้มาลองชิมจำปาดะทอดกันนะครับ
อันนี้
จำปาดะ
จำปาดะจำปาดะจริงๆมันก็เหมือนขนุน แต่ว่ากลิ่นจะไม่เหมือน
เนื้อมันจะนุ่มกว่า
ตอนนี้เท่าไหร่นะคะ3 เม็ด
4 ลูก 50
4 ลูก 50อันนี้คือขนม
เขาเรียกขนมหัวล้าน
ขนมหัวล้าน
อันนี้มันมีไส้ถั่วไส้มะพร้าว
อ๋อคนละแบบ
อย่างนี้คือเขาเรียกหัวล้านน้ำกะทิ
อ้าวนี่มี2หัวล้านนะคะคือถ้าชอบกินแบบหวานต้องกินแห้งค่ะถ้าชอบกินแบบเค็มต้องกินน้ำคนกรุงเทพอยู่ในเมืองแล้วอยากกินอาหารใต้แท้ๆที่แบบเป็นฝีมือคนใต้จริงๆของมาจากใต้เลยคุณผู้ชมค่ะมาได้ที่นวมินทร์ซอย 6 นะคะก็คือที่แฟลตคลองจันทร์ มีหลายร้านมากตอนนี้เดินเข้ามาทั้งเวิ้งเหมือนอยู่ใต้เลยทีเดียว
อุ้ยของใต้ร้อยๆนี่รอคุณผู้ชมอยู่นะครับอยากชิมแบบหมวยเล็กใช่ไหมไม่ยากครับมาที่แฟลตคลองจันทร์กันได้ตั้งอยู่ที่ถนนนวมินทร์ซอย 6 นะครับหรือว่าทางเข้าถนนเสรีไทยซอย 5 เปิดขายกันทุกวันนะครับแม่ค้าสาวใต้ตาคมรอเสิร์ฟร้อยๆอยู่แล้ว
เอาล่ะ นี่เลยค่ะอาหารใต้ที่แฟลตคลองจันทร์ก็ถือว่าเป็นตำนานอาหารใต้แท้ๆของคนกรุงเทพเลยเรียกว่า ใครที่แบบว่าไปเรียนหนังสือนะก็จะต้องนั่งรถเมล์เนี่ยไปกินอาหารใต้ที่นั่นน่ะ
ถ้าจะกินอาหารใต้ต้องที่นี่คุณผู้ชมค่ะเพราะว่าเรื่องความเผ็ดร้อนเขาไม่บรรยะบรรยังเหมือนกันและอีกอย่างหนึ่งถ้าคุณผู้ชมเดินไปนะจะมีร้านขนมหวานหลากหลายมากเอากินเผ็ดแล้วก็ต้องกินหวานไง
อ๋อ
ใช่แก้กันโอ้โหคุณผู้ชมมันสวรรค์สวรรค์ของคนกินอาหารสวรรค์ของคนกินขนม
ถ้างั้นอยู่บางกะปิอยู่แล้วใช่ไหมเดี๋ยวช่วงหน้าให้หมวยเล็กพาไปเดินตลาดที่มันต่อยอดมาจากตรงนี้คือตลาด Fresh ตลาดน้องใหม่ของละแวกนั้นนะคะจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันค่ะ
ร้านดังสุดฟินเช็คอินความอร่อยสนับสนุนโดยคาเนชั่นอร่อยคลับ
ร้านโฟกเวย์คาเฟ่แอนด์บิสโตรที่น้องได้แฟนเพจชาวคลองใหญ่จังหวัดตราดแนะนำให้มาเช็คอินความอร่อยกันในวันนี้มีอาหารท้องถิ่นให้ได้ชิมหลากหลายเมนูแถมรสชาติยังอร่อยครบเครื่องเลยทีเดียวครับ
อิ่มอร่อยกับอาหารกันแล้วก็มาต่อด้วยของหวานสไตล์ homemade ของที่นี่เลยค่ะพี่อิงรับรองอร่อยเด็ดไม่แพ้กันค่ะ
สังเกตความอร่อยต้องสังเกตที่ตรงนี้เลยครับ
เราต้องการให้ร้านเป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งของชุมชนค่ะเอาไว้ต้อนรับคนในพื้นที่แล้วก็แขกบ้านแขกเมืองค่ะอย่างอาหารแล้วก็ขนมหวานของที่นี่ค่ะจะเป็นสไตล์ homemade ค่ะเน้นทั้งรสชาติแล้วก็หน้าตา
อย่างเครปแอปเปิล cinnamon จานนี้หน้าตาน่าทานแล้วยังอร่อยอีกนะคะพี่อิงลองชิมดูไหมคะ
แป้งเครปนุ่มครีมสดหวานมันหอมกลิ่นอบเชยอ่อนๆกินกับแอปเปิลกรอบๆและไอศกรีม mix berry อร่อยลงตัวจริงๆครับ
เคล็ดลับความอร่อยคือเราจะชูรสชาติครีมสดให้หวานมันด้วยครีมเทียมข้นหวานคุณภาพดีแล้วตีจนขึ้นฟูค่ะ
อร่อยครบมาตรฐานคาเนชั่นผู้สร้างสรรค์หลากเมนูรับผลิตภัณฑ์คุณภาพไปเลยครับ
บรรเลงทุกความอร่อยล้ำหวานมันด้วยคาเนชั่น
ตลาดสดพระราม 4